เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ ชื่อนวลนภา ยุคันตพรพงษ์ชื่อเล่นชื่อจิ๋ว ชื่อทางธรรมว่าเย็นน้อมพุทธ อายุ 57 ปี กำลังศึกษาอริยปัญญาตรี สถาบันวิชชาราม และปริญญาเอก มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษา จะมีความทุกข์ทั้งกายใจ ปัญญาก็ทึบ เศรษฐกิจสังคมไม่ดีเห็นแก่ตัว มีขี้ทุกอย่าง ขี้โลภ ขี้โกรธ ขี้หลง เพราะฉะนั้นจะตักตวงทุกอย่าง คือเศรษฐกิจนี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบ่งปัน จะต้องถ้าไม่เสมอภาคก็ต้องกอบโกย ทำการค้าเอาแต่คือให้ได้ประโยชน์ แม้จะมีชีวิตคนเดียว ก็ยังคิดว่าจะต้องเก็บสะสมเงินเพื่อเลี้ยงชีวิตตนเองในบั้นปลายชีวิต แต่กลับหัวเลยค่ะ พอมาเป็นแพทย์วิถีธรรม เป็นจิตอาสา0 บาท เข้าได้ปีที่ 7 แล้ว อยู่ที่สวนปานาบุญ3แห่งนี้ที่เป็นจิตอาสาประจำ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านกาย กายก็แข็งแรง เพราะว่าใช้ ยาเม็ดเลิศเลยค่ะ ยินดีเมื่อมีความ ไม่สบายกายก็ยินดีชดใช้วิบาก ยินดีว่าเดี๋ยวมันก็จะหมดไปมันต้องมีสักวัน แล้วก็ไม่ทุกข์ใจ ใจเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้กายก็แข็งแรงไปด้วย จากนั้นเรื่องของอาหารที่ระมัดระวังมีอาหารไร้สารพิษยิ่งทำความดีเสริมหนุนนะคะ ก็ยิ่งได้เบิกกุศลได้ บุญแบบคือชำระกิเลสแล้วเนี่ยเราก็กินง่ายอยู่ง่าย ประหยัดเรียบง่ายใช้ของใกล้ตัว ทุกสิ่งอย่างนี้ดีไปหมดเลย กายจิตใจแข็งแรง จนมาถึงด้านของสังคม เราก็ช่วยเหลือผู้คนเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ร้านค้ากองบุญยิ่งได้ส่งเสริมปัญญามากขึ้น เพราะว่าได้บรรยายสาธยายธรรมไม่ว่าจะเป็นวิธีการดูแลตัวเอง หรือว่าได้เผยแพร่สื่อสารออกไปให้กว้างไกลไม่ว่าจะทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก แล้วฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจนี่ไม่เคยสนใจเลยว่าเพราะ0 บาทนี่ตอบโจทย์แล้วว่าอยู่ได้โดยไม่ต้องทำอะไร เพราะด้วยการพึ่งตนนี่แหละค่ะ แล้วก็ทำความดีไป โดยเฉพาะช่วงโควิดมีทำให้เราเสริมในทำตัวละเอียดอย่างสุดที่สุดเลยตอนนี้ ถือว่าได้ธรรมะทั้งจากของพระพุทธเจ้า พระไตรปิฎกจากพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์และอาจารย์หมอเขียว ขอบพระคุณค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ